ชมรมผู้ปกครองบุคคล ออทิสติกจังหวัดสกลนคร ขอนำเสนอผลการดำเนินงานที่ได้รับการสนับสนุน งบประมาณในการดำเนินกิจกรรมจากสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสกลนคร ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนี้ หนึ่ง โครงการขอรับการสนับสนุนงบประมาณเพื่อบริหารจัดการศูนย์บริการคนพิการชมรมผู้ปกครองบุคคล ออทิสติกจังหวัดสกลนคร ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สองแสนแปดพันหกร้อยสี่สิบสาม บาท และได้ดำเนินการ หนึ่ง ประชุมคณะกรรมการศูนย์บริการคนพิการชมรม ผู้ปกครองบุคคลออทิสติกจังหวัดสกลนคร เดือนละหนึ่งครั้ง สอง จัดการให้บริการประสานส่งต่อให้แก่คนพิการออทิสติก คนพิการทางเรียนรู้ คนพิการทางสติปัญญา และคนพิการทางจิตใจหรือพฤติกรรมในจังหวัดสกลนคร สอง โครงการสนับสนุนการดำเนินงานและการจัดบริการของศูนย์บริการคนพิการ ชมรมผู้ปกครองบุคคล ออทิสติกจังหวัดสกลนคร ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน หกแสนสามพันเก้าร้อย บาท และได้ดำเนินการจัดกิจกรรมให้กับกลุ่มเป้าหมายผู้พิการที่มีความบกพร่องทางออทิสติก ทางสติปัญญาทางการเรียนรู้และทางจิตใจหรือพฤติกรรม จำนวน สิบสอง คน ณ ชมรม ผู้ปกครองบุคคลออทิสติกจังหวัดสกลนคร ตำบลนาหัวบ่อ อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร ดังนี้ หนึ่ง การประเมินศักยภาพคนพิการและทำแผนพัฒนาศักยภาพคนพิการรายบุคคลก่อนการจัดบริการ สอง การฟื้นฟูสมรรถภาพทางด้านร่างกาย สาม การพัฒนาทักษะการช่วยเหลือตัวเอง สี่ การพัฒนาทักษะทางการพูด ห้า การพัฒนาสู่สุขภาวะ หก การปรับพฤติกรรม เจ็ด การเสริมสร้างพัฒนาการ สาม โครงการฝึกอบรม ส่งเสริมพัฒนาการผลิตและแปรรูปผลิตภัณฑ์จากต้นกกประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน หกหมื่นเก้าพันหกร้อยเก้าสิบสอง บาท และได้ดำเนินการจัดกิจกรรมให้กับกลุ่มเป้าหมายผู้พิการที่เป็นกลุ่มผู้หญิง สิบ คน กลุ่มครอบครัว สิบ คน กลุ่มผู้สูงอายุ ห้า คน กลุ่มผู้ด้อยโอกาส ห้า คน กลุ่มวิทยาการและเจ้าหน้าที่ สิบ คน ที่เข้าร่วมกิจกรรมอบรมการพัฒนาและแปรรูปผลิตภัณฑ์จากต้นกก ณ ชมรมผู้ปกครองบุคคลออทิสติกจังหวัดสกลนคร เลขที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หมู่ หนึ่ง ตำบลนาหัวบ่อ อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร ชมรมผู้ปกครองบุคคล ออทิสติกจังหวัดสกลนคร ได้มีการต่อยอดและพัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์และจัดจำหน่ายสินค้าในนามบริษัทออทิสติกสกลนครวิสาหกิจเพื่อสังคมจำกัด ภายใต้แบรนด์ลัคกี้คิดส์และยังได้รับการสนับสนุนงบประมาณการดำเนินงาน และมอบเครื่องมือพื้นฐานชุดการฝึก ชุดเครื่องมือทำมาหากิน มูลค่า สี่พัน บาท จากสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดสกลนครให้กับกลุ่มเป้าหมายจำนวน ยี่สิบ คน ที่เข้าร่วมอบรมโครงการพัฒนาทักษะเฉพาะของแรงงานอิสระยุค สี่จุดศูนย์ Gig Worker ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การฝึกยกระดับฝีมือ หลักสูตรการทำขนมฟิวชั่นรุ่นที่ หนึ่ง ประจำปี สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สามสิบ ชั่วโมง ระหว่างวันที่ สิบแปด ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยได้รับเกียรติจากนางสาวอาภากรว่องเขตกร ผู้ตรวจราชการกรมพัฒนาฝีมือแรงงานร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดโครงการฝึกอบรมและนางชนการบุญราศีผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดสกลนครมอบเครื่องมือสนับสนุนอาชีพให้กับผู้เข้าร่วมกิจกรรม ณ ศูนย์บริการชมรมผู้ปกครองบุคคลออทิสติกจังหวัดสกลนคร ตำบลนาหัวบ่อ อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร ชมรมผู้ปกครองบุคคลออทิสติกจังหวัดสกลนคร ขอจบการนำเสนอรายงานผลการดำเนินงานไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ